POKMINDSET ปล่อยอัลบั้ม STAY TRUE 10 เพลงจัดเต็มบอกเล่าตัวตนและจุดยืนบนเส้นทางฮิปฮอป หลายคนอาจเคยสบประมาท POKMINDSET POKMINDSET หรือ ภัสสรกรจิราธิวัฒน์เพียงเพราะนามสกุล เซ็นทรัล ก็ตัดสินไปแล้วว่าเขารักเพลงฮิปฮอปไม่เท่าใครๆ แต่สำหรับ ป๊อก ใช้ระยะเวลากว่า 22 ปีฝ่าฝันทุกแรงเสียดทานจากคนรอบข้าง เพื่อพิสูจน์ความหลงใหลในเส้นทางดนตรีฮิปฮอปให้ทุกคนได้รู้ โดยตลอดระยะเวลากว่า 10 ปีนับตั้งแต่ก้าวขึ้นมาเป็นศิลปินด้วยการปล่อยอัลบั้มเต็มชุดแรก Uncover ภายใต้สังกัด Thaitanium Entertainment และซิงเกิลฮิตครองใจนักฟังทั่วประเทศ อย่าง WIP WUP วิบวับ KOMTUM ก้มต่ำ ดกก้น DOKKON TWERK และแท็ด2รวมไปถึงผลงาน featuring ร่วมกับพี่น้องศิลปิน อาทิ Happy Wife Happy Life เบอร์มาดิ อย่าคิดมากและอื่นๆ อีกมากมาย โดยมียอดเข้าชมมิวสิกวิดีโอทุกผลงาน เพลงทั้งในช่องส่วนตัวและผลงาน featuring ทาง YouTube กว่า 1,000 ล้านวิวยิ่งพิสูจน์ความพยายามของเขาได้เป็นอย่างดี ล่าสุด Daddy Rapper สายดริป POKMINDSET กลับมาพร้อมผลงาน masterpiece ชิ้นสำคัญ STAY True STAY True อัลบั้มเต็มชุดใหม่ล่าสุดในรอบ 10 ปี เพื่อบอกเล่าตัวตนความชอบและทุกสิ่งที่โปรดปรานเอาไว้ในอัลบั้มไว้อย่างครบถ้วน บอกเล่าความหนักแน่นต่อความรักในเส้นทางสายดนตรีด้วยความเชื่อมั่นในเพลงฮิปฮอปให้แฟนๆ ได้ฟังพร้อมกันทั่วประเทศจัดเต็ม 8 เพลงใหม่และ 2 ซิงเกิลที่เคยปล่อยให้ผู้ฟังได้ลิ้มรสไปแล้ว โดยอัลบั้มนี้ ป๊อก ได้เปิดบ้านร่วมระดมสมองกับทีมงานคู่ใจเพื่อสร้างสรรค์ผลงานเพลงที่ดีที่สุดให้แฟนๆ ได้สัมผัสตัวตนที่แท้จริงของเขาผ่านอัลบั้มนี้ นอกจาก ป๊อกจะได้โชว์ความสามารถเต็มๆในหลายๆ เพลงแล้วยังมีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่น้องศิลปิน อาทิ Your Boy TJ Jigsaw Story Pondering รวมไปถึงดีเจคู่ใจอย่าง DEEJAYB DJ และโปรดิวเซอร์ผู้คร่ำหวอดในวงการฮิปฮอป อีกทั้งยังใส่ใจทุกรายละเอียดส่งเพลงทั้งหมดในอัลบั้มไป master ที่สหรัฐอเมริกา กับทีมงานระดับโลกผู้อยู่เบื้องหลังศิลปินดังมากมาย อาทิ บียอนเซ่ ริสันทินเลอร์ เซียร่า อีกด้วย โดยงานนี้ POKMINDSET ขอส่งเพลงแรกเปิดอัลบั้ม เหลียวหลัง ที่มาพร้อมท่อนฮุกติดหู เพราะพี่เฟียวน้องเลยต้องเหลียวหลัง สะเกิดใจคนฟังย้ำการเป็นตัวจริง เอาไว้ในเพลงนี้อีกด้วยโดยเพลง เหลียวหลัง เป็นเพลงฮิปฮอปที่มาพร้อมเนื้อหากวนๆเหน็บแนมเหล่าเฮเตอร์ ที่เคยสบประมาท POKMINDSET พร้อมบอกเล่าความเชื่อมั่นในสิ่งที่ทำ และรักในการทำเพลงฮิปฮอปจวบจนถึงปัจจุบัน อีกทั้งยังส่งสารถึงผู้ฟังทุกคนให้เชื่อมั่นในตัวเอง เป็นตัวเองให้สุดทางและมุ่งมั่นในสิ่งที่รัก แล้วเราจะมีความสุขได้ยืดยาวกว่าที่จะพยายามเป็นคนอื่น ด้าน มิวสิกวิดีโอได้รวบรวมภาพของความสำเร็จตลอดระยะเวลา 10 ปีที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นเทรนด์ไวรัลฮิตจากซิงเกิล WIP WUP วิบวับทั่วโซเชียลในประเทศไทยและการประสบความสำเร็จในต่างประเทศกับการได้ฉายมิวสิกวิดีโอ จริงๆ POKMINDSET X SOULJA Boy บนจอดิจิทัลบิลบอร์ดใจกลางย่านดังไทม์สแควร์ประเทศสหรัฐอเมริกา อีกทั้งยังเคยสัมภาษณ์กับสื่อมวลชนและวิทยุที่ประเทศสหรัฐอเมริกาไว้มากมาย เรียกได้ว่าเพียงดูมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ ก็สามารถเก็บทุกโมเมนต์ความสำเร็จและตัวตนของ POKMINDSET ได้ในคราวเดียว